สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะติ๋มพามาดูที่ดินอีกแปลงค่ะและแปลงที่ติ๋มจะนำเสนอคือแปลงนี้ค่ะ การเดินทางหรือว่าการที่จะทำบ้านสวนนะคะ เป็นอะไรที่สะดวกมากมายเลยค่ะ เพราะว่าด้านหน้าติดถนนลาดยาง ด้านหลังจะติดคลอง15นะคะ เดี๋ยวติ๋มจะ ส่งภาพมุมสูงให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ด้านข้างนี้นะคะติ๋มอยากจะแนะนำในเรื่องของการเดินทางค่ะ การเดินทางก็จาก เส้นตรงนี้นะคะ ไปถนนลำลูกกาก็ประมาณ 7 กิโลค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าถนนคลอง15 หรือว่าถนนนย3004นะคะ แล้วก็ จากแปลงที่ดินนะคะ ไปถนนรังสิตนครนายกนะคะ หรือถนน 305 นะคะ ประมาณ1กิโลครึ่งนะคะ เกือบ2กิโลนะคะ ที่เรามองเห็นเชิงสะพานนั้นนะคะ เป็นสะพานข้ามคลองนะคะ เพื่อที่จะขึ้นเป็นถนนคลอง15นะคะ ที่นี่ใกล้แหล่งความเจริญมากมายนะคะ ใกล้ศูนย์ การแพทย์พระเทพนะคะ ที่เรามองเห็นหรือมหาวิทยาลัยมสวนะคะ แล้วก็ประมาณ1กิโลนะคะ จากแปลงท้ายแปลงนะคะ ถ้านับจากท้ายแปลงนะคะ ก็จะเป็นวิทยาลัยเซนต์เทเรซานะคะ แล้วก็เป็นหอพักยาวไปนะคะ ท้ายแปลงนะคะ จะเป็นการทำนาอยู่ค่ะ พื้นที่ยังมีการทำนานะคะ แล้วก็คลอง15นี้นะคะ เป็นพื้นที่นะคะที่สวยงามมากๆนะคะ หน้ากว้างถึง30 เมตรนะคะ สามารถทำเป็นร้านอาหารคาเฟ่แอนด์ฟาร์มได้ทำธุรกิจได้ด้วยนะคะ เส้นนี้นะคะเป็นเส้นของความเจริญกำลังจะก้าวเข้ามาที่ดินที่นี่นะคะ ราคาขึ้นทุกวันเลยค่ะ อยากจะ บอกว่าที่นี่นะคะ เราสามารถซื้อไว้เก็งกำไรทำบ้านสวนหรือว่าทำคาเฟ่แอนด์ฟาร์มทำธุรกิจได้นะคะ ใครที่จะหลีกลี้หนีความเจริญนะคะ เพื่อที่จะมามีบ้านหลังที่2เพื่อสร้างบ้านพักตากอากาศนะคะ ติ๋มขอนำเสนอที่ดินแปลงนี้ค่ะ บรรยากาศดีมากนะคะ เพื่อนบ้านน่ารักมากๆค่ะ นี่คือบ้านสวนนะคะของเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็ส่วนแปลงที่เรามองเห็นกำแพงนะคะ จะเป็นของเจ้าของที่จะมาทำบ้านสวน แต่ว่าตอนนี้หยุดไปนะคะ เป็นเจ้าของของบริษัทเดลินิวนะคะ หนังสือพิมพ์เดลินิวค่ะ ซึ่งได้มาซื้อไว้นะคะ ว่าจะสร้างบ้านก็ยังไม่ได้สร้างนะคะ สนใจทักติ๋มมานะคะ 0841320179 แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ